Music Arms.
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมกลับมาเจอกับเราสองคนเช่นเคยในช่วงรีวิวนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมไก่ Musicarms
ครับผมปืน Musicarms ครับ
วันนี้นะครับเรามีแอมป์
อ่ะ
กีตาร์สำหรับคนที่กำลังมองหาแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าสักตัวพี่
ครับผม
เอาไปซ้อมที่บ้านเลยฮะจุดประสงค์คือเอาไปซ้อมที่บ้านเลยหรือว่าสำหรับมือใหม่ที่ตั้งงบประมาณ
อ่ะฮะ ใช่ใช่
ไว้ไม่เกิน 2,000 พี่
อ่า
นะครับ
ตัวนี้เลย
พันกว่าบาทนะครับวันนี้นี่เลยครับเรามีแอมป์ กีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้มานำเสนอครับพี่เป็นแอมป์ของ
ครับผม
Cort นะครับ
อืม
มีชื่อรุ่นว่า
เจอตัวจิ๋วเลย
Cort CM-10G
ครับผม
นะครับเป็นแอมป์ขนาด10 วัตต์นะครับราคาย่อมเยาไม่เกิน
อือฮึ
2,000 และที่สำคัญ ตัวนี้นะฮะมีเสียงแตกมาให้ด้วยพี่
เออ
นะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบว่า อยากได้แอมป์สักตัวที่แบบว่ามันมีเอฟเฟกต์เสียงแตกเอาไว้ซ้อมเพลงร็อกๆที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแอมป์ขนาด10
ครับผม
วัตต์นะครับก็ ปรับแต่งง่ายมากนะครับการปรับแต่งไม่มีอะไรเลยก็คือตัวนี้จะมีภาค EQ อยู่ด้วยกันทั้งหมด3 band เลย
อือฮึ
นะครับก็จะมีทุ้มกลางแหลมให้แบบว่าครบเลยนะครับปรับยากในครบเลยแล้วก็จะมี
ตรงกลางแหลมปกติ ครับผม
gain
เกน
นะครับแล้วก็ volume นะครับ
วอลลุ่ม
gain นี่เอาไว้ทำอะไรครับพี่ปืน
เกณฑ์ก็เอาไว้ปรับความดังสัญญาณ
ครับผมมันก็แตกมากแตกน้อยอะไรเงี้ย
เออแต่มากแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นปุ่มตัวนี้ที่เราบอกนะครับก็จะสลับเสียงแตก
ครับผม กับเสียง clean
กับเสียง clean แต่ต้องขอบอกไว้เลยว่าเสียง
อ่า
clean ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ clean แบบว่าจ๋าๆแบบใสๆเป็น clean อย่างนั้น
อือฮึ
มันจะเป็น clean ที่แบบว่าติด overdrive อ่อนๆมาด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดไท distortion เนี่ยเปิดเป็นปุ่มเสียงแตกปุ๊บมันก็จะเป็น distortion เลยที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมใช่ครับ
เออมันจะออกเป็น distortion แบบแรงๆไปเลย ครับผม
แล้วก็ตัวนี้มีภาคการเชื่อมต่อก็คือมี Input นะครับ
อ่าฮะ
line Input 1 แล้วก็ Headphone
headphone ใส่หูฟังได้ด้วย
หรือฟังซ้อม
ซ้อมกลางคืน
คืนสำหรับหนูๆที่แบบว่าไม่อยากให้รบกวนคนที่บ้านอะไรเงี้ย
ครับผม
นะครับตอนคืนนอนไม่หลับว้าวุ่นฮอร์โมนวัยรุ่นมันพุ่งพล่านอะไรเงี้ย
อือฮึ <chuckles>
นะครับก็
หยิบกีตาร์มาซ้อมแล้วดีกว่า
กีตาร์มาซ้อมนะครับ
ดีกว่าจะไปเปิดดูอะไรไร้สาระ <laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นะครับ มันไม่ดีนะดูเลย เยาวชนนะก็อย่าไปทำตามเหมือนพี่ๆเขานะไม่ดีนะ
ครับผม ครับครับผม
ครับซ้อมกีตาร์ดีกว่านะครับนะ
ซ้อมกีตาร์ดีกว่า
แล้วก็ตัวนี้ก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ต่อสาย power ทั่วไปนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ
ครับผม อืมอันนี้เราต่อจากกีตาร์Cort
ครับ
X 100
X100 นะครับ
แล้วก็ตรงเข้าแอมเลย
ต่อตรงเข้านี่แล้วก็เราก็ ยิงต่อใช้ไมค์
ใช้ไมค์
SM57 ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับเพื่อจะได้ฟังเสียงที่สดๆจากแอมป์เลย
ครับผม ครับผม
นะครับทีนี้พี่ปืนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราผมเริ่มจากเป็นเสียง
ครับผม
clean ที่ผมบอกก่อนนะครับ
ครับผมเสียงคลีน
เป็นเสียง clean ที่ติด overdrive มานิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
โอเคครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้กดปุ่มใช้นะก็คือแบบว่าปุ่มมันจะนี่ฮะปุ่มนี้นะ
มันจะบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดอยู่ข้างบนอ่ะคือ off
ครับผม
กดลงไปคือ on นั่นแหละ
อันนี้คือ off อยู่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ
ครับผม มันจะเออติด มีหางปลายๆแบบแตกอ่อนๆอืม
ใช่ครับ มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี overdrive ติดมานิดหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับก็คือมันเป็นเสน่ห์นะ
ครับผม
สำหรับเสียงกีตาร์นะครับนะ
อือฮึ
ก็ประมาณนี้ครับเสียง clean นะครับก็คือเดี๋ยวเราทีนี้เรามาฟังเสียงภาคเสียงแตกบ้าง
ครับผม
เสียง clean ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะเดี๋ยวเสียงแตกก็คือวิธีการใช้งานไม่ยากเลยก็ กดปุ่มนี้ให้มัน
กดไป
ลงไปข้างล่างแค่นั้นเองนะครับผมว่าลองกดดู
อืม อ่ะ ยังไม่กดก่อน ถ้าลองกด
นี่คือยังไม่กดกดปุ๊บ มันจะดูแบบ distortion มันจะปูดขึ้นมาแบบปั้งเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือ
อืม ใช่
เมื่อกี้ผมกดใช้งาน distortion แต่ว่า gain ก็คือ ย่านแตกมากแตกน้อยมันยังอยู่ที่1หรือว่า2อยู่
อ่าครับผม
มันยังแบบหูนี่ขนาด1 2มันยังแตกได้ขนาดนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งประมาณสักเที่ยงแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โหนี่เล่นเพลงหนักๆได้เลย
สบายเลยพี่
ผมลองมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้ drop D ใช่ไหมพี่โอ้โหนะครับก็
ใช่ครับ มันดีแบบเล่นเพลงเป็นโทมัทันก็ได้เอาไว้ซ้อมสบายเลย
สบายเลยเอาไว้ซ้อมอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องแบบว่าไปซื้อเอฟเฟกต์แยกสำหรับมือใหม่ก็คือเอาซ้อมได้เฮ้ยนี่ผมปรับยังไม่ถึงเที่ยงนะ
อือฮึ ครับผม
ก็ถือว่าดีเลยนะครับอันนี้เอาแค่ประมาณเที่ยงพอแล้วเพราะเดี๋ยวถ้าเกินไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะร็
อือฮึ อือฮึ อ่า <laughs> ล็อกแรงไป
อกเกินไปเลย <laughs> โอเคฮะ
ครับผม
อันนี้คือให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ
อือฮึ
เรื่องของเป็นพวกเสียงแตกเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็ ในส่วนของภาค EQ
ครับผม
นะครับก็จะมีเหมือนที่เราบอกก็คือจะมีทุ้มกลางแหลม
อ่าฮะ
นะครับผมก็คือสามารถที่จะปรับได้ครบเลย
ปรับได้แล้วแต่มันไอ้ทุ้มกลางแหลมก็แล้วแต่กีตาร์ที่เราเลือกใช้ด้วย
นะครับ ใช่ครับผม
อันนี้เราก็ปรับไว้สำหรับกีตาร์ที่เราเลือกใช้ก็ sound จะประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับพี่โอเคฮะ gain เนี่ย เวลาที่เรายิ่งเพิ่มมากเนี่ยเสียงแตกมันจะยิ่งหนาขึ้นยิ่งแรงขึ้นนะครับ
เสียงแตกมันจะ ยิ่งหนาขึ้นยิ่งแรงขึ้น
แบบว่าเอาไว้โซโล่อะไรเงี้ยถ้าใครชอบโซโล่เนี่ยเปิด
อือฮึ
gain เยอะๆหน่อยผมว่าน่าจะถือว่าเฟี้ยวเลยตัวที่ทำออกมาได้ดีครับแล้วก็เป็นแอมป์10 วัตต์ก็จริงแต่ว่าดอกลำโพงข้างในพี่
ครับผม ครับผม
อันนี้คือสำคัญเลยดอกลำโพงข้างในตัวนี้อยู่ที่เป็นดอกลำโพงขนาด 6.5 นิ้วพี่
6.5 นิ้ว
นะครับนี่ลืมบอกไปเป็นดอกลำโพง
เออเออ
6.5 นิ้วก็คือใบประมาณเนี้ย
อือฮึ
10 วัตต์ก็จริงแต่ว่าเปิดนิดเดียวเนี่ยลั่นบ้านเลย
อ่า
ลั่นบ้านเลย
ครับผม
นะครับเอาไว้ซ้อมได้สบายเลยในห้องนอนในบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะ
สบายสบายเลย
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเสียงนะครับเดี๋ยวทีนี้ให้คะแนนดีกว่าพี่
ครับผม ครับผม
ให้คะแนนเลย3 ข้อ 3 ข้อดีกว่านะครับ
อือฮึ ครับผม
ก็เดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวเราให้แบบรวมเลยเนาะพี่เนาะ
อือฮึ
ข้อแรกพี่ รักแรกพบพี่รู้สึกยังไงบ้างชอบไหมสำหรับ
ชอบมัน
รูปร่างหน้าตา
ผมว่าชอบมากเพราะมันดูเรียบง่ายดีมันก็เออดูเล็กกระทัดรัดแบบเออเอาไปวางไว้สักมุมของห้องเราไว้ใช้ซ้อมอะไรเงี้ยเออสบาย
ใช่ครับผม เอาไว้แบบว่าวางบนโต๊ะคอมเราอะ
อืม
คิดภาพ feel อะพี่
อือฮึ
วางบนโต๊ะคอมเราแล้วก็ซ้อมหันหน้าหาเราอย่างเงี้ย
ครับผม อือฮึ
ก็ไม่เปลืองพื้นที่นะ
อืม
พูดถึงก็แบบขนาดกระทัดรัดอ่ะให้กี่คะแนนพี่
ให้สัก9แล้วกันครับ
9 คะแนน
อืม
สำหรับรักแรกพบ
ครับผม
เป็นผมก็ชอบนะ
อือฮึ
มันเล็กดีนะครับกระทัดรัด
มันเล็กดีแล้วมันเออมันดูเรียบง่ายแล้วมันก็มี2 channel อะไรแบบ
น้ำหนักเบาเลยนะ3 โลกว่าเองนะครับประมาณนี้
น้ำหนักเบา ครับผม
อ่ะ 8.5 ใช่ไหม
9
9ละ9 ลื
ให้ 9
มนะครับให้9คะแนนครับ9 คะแนนสำหรับรักแรกพบอ่ะข้อที่2พี่อันนี้รวมไปนะสำหรับคุณภาพเสียงทั้งเสียงคลีนทั้งเสียงแตกให้กี่คะแนนครับพี่คุณภาพเสียง
ครับผม ครับผม อ่า เรื่องเสียงต้องบอกตรงๆต้องให้สัก7แล้วกันครับ
7
เพราะว่าจริงๆมันก็เหมาะสำหรับไปซ้อมมากกว่าแต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วที่ให้7เพราะว่ามันเออมีทั้งคีย์ทั้งแตกให้เลือกเออเออ
ครับผม นะครับผม
นี่โอเคดูโอเคขึ้นมา
7คะแนนถือว่าไม่เลวนะสำหรับ
ไม่เร็วไม่เร็ว
แอมประมาณนี้นะครับ 7คะแนนครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ดี ครับผม ครับ
ข้อสุดท้ายครับพี่ความคุ้มราคาแต่ตัวนี้ต้องสนนราคาเลยนะฮะอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 บาทเก็บตังค่าขนมไม่เกิน1เดือนรับรองว่าได้แน่นอนนะครับผม
อือฮึ
ให้กี่คะแนนครับพี่สำหรับความคุ้มราคาของแอมป์ตัวนี้ครับพี่
ความคุ้มราคาเหรอครับ
ครับผม
ผมให้9ครับ
9คะแนนพี่โอ้โห
ครับผม จริงๆจะให้10แล้ว
แต่
แต่แมงวันมันบินยังไง
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้เดี๋ยวรบกวนแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดห้องเลยครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นให้10เลยครับเพราะว่าแอมราคาขนาดนี้ได้ขนาดนี้แบบค่อนข้างโอเคเพราะว่ามัน นะ channel ก็มีให้เลือก2 channel EQ ก็มีครบบางตัวราคาถูกๆนี่แอมมันจะมีแค่ low กับ high
ครับผม ครับ จะมี low กับ high ใช่แต่นี่มีกลางด้วยนะครับ
ไม่มี mid มีกลางให้ด้วย
10คะแนนครับผมพี่เบิร์นโอ้โหพี่ถือว่าดีเลย
ครับผมครับผมเพราะแอมมันราคาแบบจับต้องได้แบบ
ราคาน่าจับต้องได้ขนาดกระทัดรัดแล้วก็มันมีฟังก์ชันอะไรที่แบบว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับเอาไว้ฝึกได้สบายเลยพี่
อือฮึ ครับผม
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาลองสินค้าเชิญได้ที่ Musicarms ทุกสาขาตอนนี้กำลังเปิดหลายสาขาอยู่นะครับคอยติดตามกันเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
มาลองดูก่อนนะครับมาลอง มานั่งเล่นดูก่อนรับรองว่าถูกใจแน่นอนสำหรับผู้ที่กำลังมองหาแอมราคาไม่แพงไว้ซ้อม
ครับ
ต
อือัฮึ
วนี้เป็นตัวเลือกที่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรับรองว่าคุ้ม
อือฮึ
พี่คุ้มแน่นอนนะครับเอาวันนี้ผมและพี่ปืนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเทปหน้าเราสองคนจะกลับมาใหม่กับสินค้าเด็ดๆจากทางร้าน
ครับผม
Musicarms ของเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.